ว่าเฮาหดน้ำหดอย่างหดท่าเนี่ยเปิ้นมาฮื้อเฮาหดนะเนี่ย เนาะ เปิ้นใจเฮาหด แล้วตะกี้พ่อหลวงไก่ไปก็ดึงหันละปะแป้งก็ดึงมาได้ปะแป้งในที่สาธารณะอ่ะเบยโดนอยู่อะ
ตายซะพ่อมาแล้ว หาใครมันมันยับ
ไอ้
หาติดคอกหาก็กินข้าวฟรี
ขอเข้าใจนะแล้วไปใจมันมันมันเอากฎหมายข้อใดมา ปะแป้งในพื้นที่สาธารณะมาได้เลยอ่ะเอาแล้วให้ไปใหญ่
ก็ตายพ่อมันเนี่ย
อ่ะโทรเข้ามาแล้วเนี่ย พ่อหลวงอ่ะโทรเข้ามาแล้วเนี่ย อ๋อ
กฎหมายข้ออย่าง จึงเป็นป่อหลวงจึงเอากฎหมายอย่างมา
หวัดดีครับลุงชัยผมเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าพ่อหลวงนะ
อืม
ลุงชัยทำแต่สิ่งผิดกฎหมายทั้งนั้นเลย
หาผิดไอ้หยัง อู้มา
เอาแค่ลุงชัย เมาแล้วเดินในพื้นที่สาธารณะก็ผิดแล้ว
ก็มันถนนสาธารณะ ให้ติวไปไหนมาได้เลยกะ
ถือว่าผิด
คิงมันเป็นอะไรอย่างแค่เป็นเป้าหลวง คิงมามาอู้
ผมเตือนเพราะความหวังดีนะลุงชัยเอา
ถนน ถนนเส้นนี้ ให้เตียวไปไหนก็ได้ แล้วอย่างมือหาเตียว
ก็
แล้วหาอยากกินข้าวหรอ ให้เตียวซอกข้าวกินหรอ
เออลุงชัยพูดก็มีเหตุผลนะครับอ้าวเปิ้นอู้อะ
พ่อพ่อให้มาอู้อะ
เปิ้นมี อ้าวแล้วลุงชัยในเมาในพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันก็มีความผิดอยู่แล้วนี่ลุงชัยอ้าวอู้กับเปิ้ล
คนยังมามายับฮะ มาเลย มายับหาเลย